ยินดีต้อนรับน้องๆทหารใหม่ผลัด 1/68 ในปีนี้ค่ะ ด้านหลังนินย่านี้เองนะคะ คือน้องๆทหารใหม่ที่เพิ่งเดินทางมาณศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือค่ะ วันนี้นะคะนินย่าจะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศกันว่าการเดินทางมาถึงของน้องๆทหารใหม่ณศูนย์ฝึกนั้นต้องทำอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงนะคะณศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือค่ะน้องๆต้องมาที่สถานีที่ 1 ค่ะ คัดกรองโรคสำหรับสถานีนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการรับน้ำล้างมือนะคะ และในส่วนของการเช็คประวัติต่างๆ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จะส่งในเข้าจุดต่อไปคือจุดตรวจ ATK ค่ะ ก็จะทำในการตรวจโรค ATK รวมถึงโรคต่างๆ ทั่วไปสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็จะมีพี่หมอค่ะ ให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวหรือยาประจำตัวที่ต้องใช้ระหว่างการฝึกนั่นเอง หลังจากนั้นค่ะก็จะเดินไปที่สถานีที่ 2 ตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายค่ะ เมื่อตรวจค้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็จะไปสู่สถานีที่ 3 กันต่อเลย สถานีที่ 3 รับรายงานตัวและคัดแยกลงสังกัดกองร้อยฝึกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แต่ละคนก็จะทราบในส่วนของกองร้อยฝึกของตนเอง และเข้ากองร้อยค่ะ และนี่คือบรรยากาศในวันแรกนะคะ ซึ่งรถก็จะเดินทางกันมาตั้งแต่ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ และก็จะยาวกันไปโดยถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มกันเลยค่ะ
การเดินทางของน้องๆทหารใหม่เดินทางกันตั้งแต่ในช่วงเช้าจนถึงเวลาช่วงค่ำและหลังจากนั้นจะเป็นการเดินทางมาถึงของน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ 1/68 ที่เดินทางมาจากภาคใต้ และลงที่สถานีรถไฟภูตาหลวง หลังจากที่ถึงสถานีรถไฟภูตาหลวงแล้วน้องๆจะทำการขึ้นรถบัสและเดินทางไปที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ และเข้าในสถานีต่างๆ เช่นเดียวกัน หลังจากนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะรอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ 1/68 ที่ได้ก้าวเข้าสู่ครอบครัวราชนาวีอย่างเต็มตัว หลังจากนี้ภารกิจจะเป็นอย่างไรบ้างให้รอติดตามตอนต่อไป ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ให้น้องๆเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจค่ะ